ครับสวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับหมอโอเล่ครับ วันนี้ก็ พาเที่ยวนะครับนะฮะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับในรอบ 10 เดือนนะครับ ที่ผมไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไปไหนเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เราจัดทริปสั้นๆนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปสมุยกันนะครับ แล้วเรามาขึ้นเครื่องกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เที่ยวบินไปไหนมาไหนเลยเนี่ย นานพอสมควรนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าคิดถึงการเดินทางมากเหมือนกัน วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราจะได้ขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ รู้สึกตื่นเต้นกับมันมากเลย ไปกันดีกว่าครับ ดูว่าบรรยากาศรอบๆสนามบินตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ อย่างก่อนอื่นนะครับ เราเข้ามานี่นะครับ เราก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับ ไปเลยครับ ไปดูกัน นะครับเราก็มาดูตารางของสายการบินนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงของตัวโควิดนะฮะระบาดนะครับเราเห็นไหมฮะ flight แต่ละ flight ก็จะมี cancel นะครับ เยอะเลยนะครับ ยกเลิกการเดินทางเยอะเลยนะครับ ดูนะครับ แต่ละอันนะครับ นะส่วนใหญ่ก็เป็น flight ที่ถูกยกเลิกไปนะครับผม นี้เราก็มาด้วย สายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำเช็คอินแล้วก็ bag drop นะครับ ก็คือ โหลดกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปเลย ไงครับจะได้ไปเที่ยว
ตื่นเต้นมากค่ะ อันนี้เป็น flight แรกในรอบปีนี้
<laughs> ไปเลย แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับในเราเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเรากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
รับประทานเสร็จคืนภาชนะด้านนู้นนะคะ
ได้ครับ จะมี2 box set นะครับ โอเคขอบคุณครับ
ข้าวไก่เทริยากินะคะ
โอเคขอบคุณครับผม โอเคครับ ตอนนี้ที่สนามบินก็แจกเป็นข้าว box set แบบนี้นะครับผมก็คือ1 boarding pass นะครับ
สวัสดีค่ะ
จะได้เซต1เซตแบบนี้นะครับ จะไม่มีการตักแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ ครับและในช่วงนี้นะครับก็ที่ในเล้าของบางกอกแอร์เวย์นะครับก็จะมีการแจกนะครับเป็น box set นะครับก็คือเป็น box set แบบนี้แล้วก็มีไฮไลท์คือตัวของเดิมฮะคือข้าวต้มมัด แล้วก็แจกน้ำเป็นแบบขวดแบบนี้นะครับ ในเซตนี้เท่าที่ฟังมาเมื่อสักครู่นี้คือเป็นข้าวไก่เทริยากินะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เติมได้ก็จะมีพวกชากาแฟแล้วก็น้ำส้มคั้น นะครับจะเป็นประมาณนี้ละไม่มีตักแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวขอลองท้องก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันแล้วเจอกันที่สมุยครับผม และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ สนามบินเกาะสมุย
เย้วันนี้แดดดีด้วย
ใช่เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบหมออ้นนะครับ มารับและเราที่สนามบิน นะครับ เดี๋ยวพาดูสนามบินด้วยนะครับ สนามบินก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายครับ แต่ก็โอเคอยู่ ไปละ เดี๋ยวผมต้องเข้าด่านตรวจอีกรอบแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงจากเครื่องแล้วนะครับ Landing เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มารับรถนะครับ วันนี้ก็ทางหมออ้นนะครับนะรุ่นพี่ผมเองนะครับ ก็ให้ยืมรถมาใช้นะครับ ในการขับรถเล่นที่บนเกาะสมุยนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าตรงไปที่โรงแรมนะครับ วันนี้เราพักที่โรงแรมอินเตอร์คอนนะครับ เราจะลองดูว่าโรงแรมมี facility ต่างๆ ให้เราใช้อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ลอง take time อยู่ที่โรงแรมหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้อากาศตอนกลางวันนี้ค่อนข้างจะร้อนเลยฮะแดดดีนะครับ ลองถึงโรงแรมดูก่อนนะครับ แล้วก็อยู่โรงแรมเดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวพามาดูวิวรอบๆเกาะสมุยอีกทีหนึ่งครับ ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ขับรถมาทางเข้าโรงแรมนะครับ ก็อีกประมาณสัก 2 กิโลได้มั้งเอ้ยโลกว่าๆหรือ 2 กิโลประมาณนี้นะครับ ทางเข้าก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ ทางเข้าค่อนข้างจะเล็กนะครับ แต่เราดูข้างในดีกว่าว่าสวยแค่ไหน ไม่ต้องตกใจนะ ทางเข้านี้เหมือนทางเข้าสวนยางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่เราเข้าไปดูข้างในดีกว่า ได้ข่าวว่าวิวข้างในสวยมาก
In 300 meters. Keep left at the Your destination is on the left.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ Intercontinental สมุยนะครับผม ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่แค่เคาน์เตอร์นะครับ มันจะชิลขนาดไหนเนี่ย นี่ทางลงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราลงไปตอนเย็นๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้คือเคาน์เตอร์เช็คอินที่นี่นะครับผม และนี่ก็เป็นห้องรองรับนะครับ ตอนบ่ายจะมีเสิร์ฟ afternoon tea ด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้welcome drink มาแล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับฟืบว่าไงครับซอ ชิลไหมครับ ชิลไหมฮะ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้แค่ห้องรับรองนะครับผม ตัวโถงกลางนะครับ วิวรอบๆที่นี่เลยนะครับ ขอบอกได้เลยว่ามันสุดมากครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับ ห้องที่ผมจองไว้เป็นห้องชื่อว่า Club Panoramic Ocean View Suite นะครับ ซึ่งใน Intercontinental ที่นี่นะครับมีแค่ 2 ห้อง ดังนั้นตอนนี้ระหว่างที่เรารอทำความสะอาดห้องอยู่ เราก็ได้ห้องพักรับรองมา 1 ห้องครับ ก็คือเป็นห้องที่เป็น Garden View นะครับ เราลองเข้าไปดูในห้องกันนะครับ ว่าในห้องที่เป็น Garden View เป็นอย่างไร ห้องเราห้องนี้ครับ ชื่อห้องจันทรานะฮะเรามาดูความสวยงามของห้องนี้กัน แต่ห้องนี้จะเป็นวิวที่เป็น Garden View นะครับ เราลองดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมฮะ นี่จะเป็น Garden View นะครับ อันนี้เป็นเข้าห้องมาปุ๊บเราเจอระเบียง นะครับ เดินตรงเข้ามาหน่อย เราจะเจอ ที่เป็นห้องน้ำนะครับ เราไปดูในห้องน้ำกันดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นที่วางของนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องสุขา นะครับ ที่นี่ไม่มีประตูนะครับ ไม่มีประตูนะฮะ จะใช้เป็นตัวผ้าม่านนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับอาบน้ำนะครับ ก็จะมี rain shower ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ก็เป็นกระจกนะติดผมเองนิดนึงนะครับ ก็ดูสะดวกสบายหรูหราไม่ใช่ย่อยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันดีกว่านะครับ ปึ๊บเราเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับ ภายในห้องนอนนะครับ นี่เข้าสู่ห้องนอนแล้วนะครับ ทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เตียงนอน โอ้ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ห้อง Garden View นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์ นะครับเคาน์เตอร์บาร์ที่นี่นะครับ ก็สวยงามครับผม นะ ห้องนอนอีกรอบหนึ่งโอเคครับอ๋อห้องนอนทะลุห้องน้ำได้เลยนะครับเราเดินทางมุมนี้นะครับ ห้องนอนทะลุห้องน้ำมาอย่างนี้ได้เลย โอ้สวยงามใหญ่โตครับ นะครับ รึบนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกมาดู เปิดหน้าต่างผ้าม่านดูหน่อยดิ Garden View มันเป็นอย่างไรนะครับ เราขอลองเปิดดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดดูหน่อยนึงโอเค นี่ก็เป็น Garden View นะครับ ของที่นี่ นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบนเตียงกันครับนะครับ อันนี้บนเตียง นั่นหมายความว่าเวลาถ้าเรานอนบนเตียงแล้วนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ เราก็จะเจอวิวที่เป็นแบบนี้ นะครับ นี่เป็น Garden View แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ขอพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องที่ผมจองไว้นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าทำความสะอาดเสร็จประมาณบ่าย 3นะครับ ห้องที่เป็น Club Panoramic Ocean View Suite ของเรานะฮะจะดูความอลังการว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับห้องของเราได้เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะวันนี้เราเป็นห้องเบอร์ 209 นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องกันนะครับ ว่าห้องเรามีอะไรบ้างนะครับ เปิดเข้ามาในห้องนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไงครับซอคนเปิดประตูของเราวันนี้
วันนี้เป็น bellboy ค่ะ
<laughs> โอเคครับครับ
ขอเชิญเลยค่ะ
นะครับห้องของเราชื่อห้องว่า Club Panoramic
พาโนรามิก
Panoramic นะครับ Ocean View นะครับซึ่ง
พาโน
ห้องนี้นะครับจะมีแค่2 unit ในโรงแรมนี้หมายความว่าทั้งโรงแรมอินเตอร์คอนเนี่ยจะมีห้องนี้แค่2ห้องเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวพาชมห้องกันนะครับว่าห้อง สวยงามแค่ไหนนะครับเปิดเข้ามาปุ๊บเราจะเจอ ตัวโต๊ะรับรองแขกเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเดินดูรอบๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น ห้องรับแขกนะครับ นะฮะเราดูกันนะครับห้องรับแขกก็ ใหญ่เลยนะครับนะพอเราไปด้านหน้านะครับอันนี้ก็มีทีวีมีรองเรียบร้อยด้านหน้านี้ก็เป็นตัวระเบียงนะครับซึ่งเห็นวิวได้300เกือบ360องศานะผมว่าไม่ถึงหรอกน่าจะประมาณ180องศาโดยประมาณนะครับแต่วิวสวยงามมากครับนะครับ อันนี้นะครับต่อไปเราก็จะเดินดูเดี๋ยวให้ซอดูตรงนี้มุมที่ซอชอบมากนะครับก็คือตัว
อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์
เคาน์เตอร์บาร์
แล้วก็ที่ชอบมากก็คือมีกาแฟแคปซูลที่กินได้ซึ่งติดกาแฟมาก
โอเคได้เลยครับ
มีเหล้ามี
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับและที่สำคัญคือที่นี่จะมีตู้เย็นด้านล่างนะครับลองเปิดตู้เย็นดูดิครับ
อันนี้ใช่ค่ะแล้วก็ ตู้เย็นข้างล่าง
นะครับตู้เย็นด้านล่างลองเปิดดูดิครับเปิดดูอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ้าวซอเราเปิดไม่ถูกออกฝั่งนี้ถูกแล้ว
เปิดถูกแล้วค่ะ
โอเคครับนะครับซึ่งเครื่องดื่มที่นี่นะครับอะไรก็ตามที่เป็นน้ำเปล่าน้ำแร่แล้วก็
เปิดถูกแล้วค่ะ
soft drink นะครับ ฟรีหมดเลยนะครับยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นเอง นะครับอันนี้ก็เป็น soft bar มุมโปรดของซอนะครับซึ่งเป็นคนติดกาแฟคนหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้มุมปวดเฮียค่ะ อ่า
อันนี้ก็จะมี
ไวน์
ว้าวมีตู้แช่ไวน์ด้วยวันนี้ถ้าไม่อยากออกไปไหนก็ จัดที่นี่มันได้เลยนะครับโอ้โหไฮโซเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นกาแฟที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ
ชอบมากค่ะเพราะติดกาแฟ
รืบนะครับสำหรับใครชอบดื่มก็จะมีพวกนี้ไว้ให้นะครับแล้วก็เรียกใช้ได้24ชั่วโมงเลยนะครับอ่ะซอสนำไปห้องนอนหน่อยไหมฮะ ห้องที่เป็น bedroom ของเราขวามือนี้นะฮะขวามือก่อนนะครับขวามือก่อนนะครับขวามือนี้คือเป็นเหมือนห้องน้ำแขกนะครับสมมุติถ้าแบบมีเพื่อนมานั่งแจมในห้องมาคุยในห้องอะไรพวกนี้ก็จะมีห้องน้ำแขกนะครับห้องน้ำแขกก็เป็นห้องน้ำทั่วไปเป็นห้องสุขาทั่วไปนะครับแล้วก็มี นะครับที่ล้างมือนะครับอันนี้คือเข้าอย่างเดียวอาบน้ำไม่ได้อันนี้ก็เป็นฝั่งประตูห้องนอนละเราเข้าประตูห้องนอนไป
นอนเข้ามาเลยค่ะ
รืบเข้าประตูห้องนอนนะครับ ว้าว เตียงนอนใหญ่เลยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงไฮไลท์เรามาฝั่งนี้กันก่อนดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็น walk in closet เลยนะครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ มีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นที่แขวนผ้านะครับ ตู้เซฟนะครับ ที่วางกระเป๋านะฮะ ชั้นวางกระเป๋านี่สัมภาระเรามากัน 2 คนนะฮะ 2 คืน แบกกันมาเต็มเลยทีเดียวนะครับ มีที่รีดผ้า มีเตารีดให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นบริเวณเตียงนอนนะครับ แล้วก็มี เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ ทีวีต่างๆนะครับ ใครมีอ c เซสซอรี่ต่างๆ ก็สามารถ ต่อเข้าช่องนี้ได้เลยนะครับนะ ทีนี้ เราจะมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวห้องน้ำของเรานะครับผม เราไปดูในห้องน้ำของเราดีกว่าว่าห้องน้ำ main จริงๆแล้ว มันใหญ่แค่ไหน แล้วก็มีอะไรที่เป็นไฮไลท์ นะฮะเดี๋ยวผมค่อยๆเปิดให้ดูนะครับ นี่คือห้องน้ำใหญ่ของเรานะครับ เราเปิดเข้ามาดูปรึ๊บอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำหลักเลยนะครับ ก็จะมีแชมพูนะครับ สบู่ครีมนวดนะครับ โอ้ rain shower ใหญ่เลยนะครับ ในห้องนี้นะครับผม ถัดมาที่อีกห้องหนึ่งนะครับ เราย้ายไปอีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องสุขานะครับ สังเกตโรงแรมที่จะแยกห้องกันนะฮะระหว่างห้องน้ำห้องสุขานะครับ เพื่อ 1 ความสะดวกสบาย 2 กันลื่นด้วย นะครับ และค่าไฮไลท์ของเราอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตึง จากุชี่ครับนะครับ เราดูนะครับมุมนี้นะครับจากุชี่มุมนี้ แล้วก็วิวแบบนี้ นะครับ มันจะเป็นเยี่ยงไรถ้าตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ พอมองไปนอกนะครับ ก็จะมี outdoor bed นะครับ ให้อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเห็นวิวได้แบบนี้ทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้คือวิวจากห้องน้ำผมนะครับนะ วิวจากห้องน้ำคืนนี้นะครับ มันจะสวยงามอะไรขนาดนี้นะครับ อีกรอบนึงนะฮะจากุชี่ นะครับ ท่ามกลางวิวแบบนี้ นะครับ แค่ 2 ห้องเท่านั้นนะฮะในโรงแรมนี้นะครับผม อันนี้จองได้ถือว่าโชคดีมาก นะครับ และนี่ก็ออกมาที่ระเบียงบ้างนะครับ ผมพาออกไปที่ระเบียงบ้าง นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2กว่าๆนะครับ แดดร้อนอยู่นะครับ นี่เป็น outdoor bed นะครับ ของเรานะครับ พอเดินออกมานอกก็เราก็จะเจอวิวด้านนอกที่เป็นแบบนี้ นะครับ โอเคเลยนะครับ ว้าว ว้าว ห้องหลักหมื่นวิวหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ ก็มาพักกัน2คนผมถือว่าห้องใหญ่มากนะครับถือว่าห้องใหญ่มากเราก็ดูนะครับมันก็สามารถทะลุเข้าไปที่ ห้องรับแขกตรงนี้ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็รีวิวให้ดูครับห้องนี้นะครับซึ่งช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับห้องนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าๆถึง 40,000 บาทนะครับต่อ1คืนนะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงที่มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเขาลดราคาอยู่นะครับเหลือเพียงห้องหนึ่งประมาณหมื่นนิดๆนะครับสำหรับใครที่มาพักสมุยก็ต้องการความสะดวกสบายหรือว่าต้องการแบบว่าพักผ่อนเต็มที่สบายๆอยู่โรงแรมและใช้ตัว Facility ของโรงแรมอย่างคุ้มค่านะครับ ห้องนี้ผมแนะนำเลยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะที่อยากจะมาลองห้องนอนที่หรูๆแบบนี้สักครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวขอทีนี้เราเข้ามาดูในห้องกันบ้างนะครับนี่ผมเอากระเป๋าเข้ามาเก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มีนะครับการ์ดนะครับโอ้โหตั้งไว้ให้เรียบร้อยมีชื่อนามสกุลเรียบร้อยเลย นะครับโอเคน่ารักมากครับทีนี้มันก็จะมีพวกกลุ่มที่เป็น complimentary ต่างๆของโรงแรมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าห้องนี้ได้ complimentary อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะครับ ไล่ดูทีละอันเลยนะครับก็ตั้งแต่เข้ามาก็แนะนำโรงแรมเรียบร้อยนะครับก็จะมี service นะครับอยู่ข้างล่างนะครับก็คือตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับนะฮะหรือโทรไปที่เบอร์นี้ที่เขาให้มาได้นะครับแล้วก็มีร้านอาหารเช้านะครับที่ Amber นะครับ restaurant ด้านล่างนะฮะอาหารเช้าก็อยู่ที่ 6 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้นะฮะอาหารเช้าจะเป็นแบบไหนนะครับว่าบุฟเฟ่เนี่ยมันมีอะไรบ้างหรูแค่ไหนกันเชียวนะครับผมแล้วก็มี complimentary คือสามารถเข้าไปที่ Club Lounge นะครับของ Intercontinental ได้นะครับตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับนั่นหมายความว่าจะได้เครื่องดื่มฟรีหมดเลย นะครับเครื่องดื่มที่เป็นพวก Light Refreshment ก็คือกลุ่มพวกน้ำผลไม้นะครับหรือเครื่องดื่มเบาๆนะครับที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับพวกนี้ฟรีได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็โอ้นี้ช่วงประมาณบ่าย2ถึง4โมงเย็นนะครับนะช่วงบ่าย2ถึงบ่าย4นะครับก็จะมีเสิร์ฟเป็น afternoon tea ได้ด้วยนะครับนะ หรือว่าเขาเรียกเป็นอะไร pool bar freshly นะครับก็คือ โอ้เป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆ soft drink ต่างๆอันนี้ฟรีหมดเลย นะครับฟรีหมดเลยนะครับนะแล้วก็ club lounge ต่างๆนะครับอันนี้เข้าได้หมดเลย นะครับแล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวพวกค็อกเทล sparkling เป็นพวก soft drink ฟรีหมดเลยนะครับ แล้วก็ในห้องนะครับเราก็สามารถสั่งพวกกลุ่มผลไม้นะครับหรือว่าเป็นพวก ชาต่างๆนะครับเสิร์ฟถึงห้องอันนี้ก็ฟรีอีกนะครับผมแล้วก็ในห้องนะครับที่เป็น soft drink ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้น้ำอัดลมที่ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ก็น่าจะประมาณ 10 กว่ากระป๋องหรือ 10 กว่าอย่างได้นะครับ อันนี้ฟรีหมดเลยนะครับ แล้วก็เติมวันละ 1 ครั้งนะครับ เอาง่ายๆฮะถ้ามา 2 คนดื่มไม่หมดแน่นอนครับ เยอะมากนะครับผม แล้วก็มีบริการนี่รีดผ้านะครับ รีดผ้าให้ฟรีด้วย 2 ชิ้นนะครับ เผื่อวันไหนอยากรีดผ้านะครับผมก็ผ้าตัวไหนยับมานะเขารีดให้ฟรี 2 ชิ้นนะครับผม แล้วก็มีโทรระหว่างห้องฟรีนะครับผม รวมถึงว่าอันนี้น่ารักมากครับ ก็สามารถ ชวนเพื่อนนะครับที่ไม่ได้พักโรงแรมนี้นะครับผมมาทดลองใช้นะครับตัวคลับนะครับ Intercontinental Lounge นะครับเพื่อรับประทานอาหารเช้า หรือช่วง afternoon tea นะครับช่วงรับประทานชากลางวัน หรือว่าตอนเย็นๆ มีค็อกเทลให้ด้วย นะครับผมอื่นๆก็ โอ้ดีเลยครับ นี่ครบเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมนะ โอ้เยี่ยมมาก นะครับดูนะครับ complimentary นี้เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเยอะมาก อันนี้น่าลอง คืนนี้ฮะช่วงประมาณ2ทุ่มครึ่งถึง4ทุ่มครึ่งเนี่ยครับผม อันนี้ก็จะได้พวกกลุ่มที่รู้สึกว่าจะเป็น Sparkling Wine นะครับ หรือว่าค็อกเทลต่างๆ อันนี้ ฟรีเลยนะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ เชิญเพื่อนที่ไม่พักโรงแรมนี้ มาทดลองที่นี่ก็ได้ โอ้โห ใจป้ำมากเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับ โอเคครับ ส่วนผมตอนนี้ก็น่าจะ พักผ่อนที่ห้องนะครับ รอดูพระอาทิตย์ตกในช่วงเย็นๆนะฮะตอนนี้ก็สั่งอาหารมารับประทานที่ห้องนะครับ เดี๋ยว ดูพระอาทิตย์ตกเสร็จแล้วนะครับ ก็คงจะมีออกไปปาร์ตี้นะครับ กับทางพี่ที่รู้จักที่นี่ด้วย นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ วันนี้นะฮะฝนตกนะครับ ตอนแรกว่าจะถ่ายพระอาทิตย์ตกให้ดู นะครับ พอฝนตกแล้วนะครับ เมฆก็มาเต็มเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิวจากทางหลังห้องนะครับ ก็ปรากฏว่าได้วิวสวยๆแบบนี้มาแทนละกันนะครับผม ตอนแรกว่าจะให้เห็นพระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์ตกนะครับ แสงส้มๆเนียนๆให้เห็นอยู่ละนะ แต่ปรากฏว่าวันนี้เก็บไม่ได้ครับ เลยได้แสงแบบนี้มาแทนนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวจากทางหลังห้องนะครับ ที่ผมพักวันนี้นี่เองนะครับผม เราดูอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับผม
เอาละนะครับพอถึงตอนเย็นนะครับหลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ออกมาหาอะไรทานกันนะครับวันนี้พี่หมออ้นนะครับก็ได้แนะนำร้านอาหารร้านหนึ่งขึ้นมานะฮะก็ชื่อว่าร้านอาหารข้าวหอมนะครับก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับเป็นอาหารทะเลนะสไตล์สมุยเลยนะครับผมเราก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับพี่อ้นก็เป็นพี่หมอที่น่ารักมากนะครับเราก็ดื่มด่ำบรรยากาศรับประทานอาหารพื้นบ้านไปให้อิ่มแปร่กันเลยรสชาติดีมากครับใครมาแนะนำให้มาลองทานที่นี่นะครับ
พาชม Night Life ครับ สักนิดก่อนกลับเข้าโรงแรมนะครับ ที่ร้านที่เขาแนะนำมานะครับโคโค่แทม นะครับแต่ว่าตอนนี้มาคือมันมืดละมันกลางคืนละ ร้านนี้เขาบอกว่าบรรยากาศดีมากนะครับแต่ว่าอาจต้องรอมาช่วงเย็นๆนะฮะดูพระอาทิตย์ตก นะครับนี่ก็บรรยากาศนะครับทำให้ดู เพลงก็ประมาณนี้นะครับ feel เหมือนนักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างจะเยอะแต่ก็เงียบไปเยอะครับเพราะร้านนี้ปกติเขาบอกว่าที่นั่งจะเต็มตลอด อันนี้ก็ดูเงียบไป นะครับ นะครับ ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆครับก่อนที่เรา จะเดินทางกลับไปพักผ่อนและเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับวันที่2ของการเที่ยวสมุยนะครับเราจะมาดูอีกทีนึงว่า เราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ราตรีสวัสดิ์ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนะครับและเพื่อนๆนะครับที่ชอบนะครับคลิปที่ผมทำนะครับก็ฝากช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเล่และก็ซอต่ายนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับ